สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นช่วงใหม่ของช่องที่เราเปิดขึ้นมาในช่วงของการกักตัว ชื่อว่าช่วง Quarantine Shopping ซึ่งเอาไว้รีวิวของที่เราซื้อมา อาจจะเป็นในระยะนี้หรืออื่นๆเนอะ เป็นของที่ไม่ได้แพงมากแล้วก็ไม่ได้โด่งดังหรือว่าเป็นที่นิยม แต่ว่าเราจะรีวิวเพราะเราซื้อมา วันนี้ที่เราได้มาเป็นกระเป๋าใบใหม่ ยี่ห้อ Cambridge Satchel ซึ่งเป็นของแบรนด์อังกฤษ เอ่อ มันจะมีตัวที่ดังๆของมันจะเป็นกระเป๋าทรงนักเรียน คนอาจจะเคยเห็น แต่ว่าอันนี้เป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งอ่ะ พอเขาออกสีใหม่ เราก็เลยจะมาดูว่าเป็นยังไงนะ ก็จะแกะกล่องให้ดูเลย ทาดา เราสั่งไปสองใบ Tiny Satchel กับ Mini Poppy Bag สินค้าก็จะมาในถุงผ้าแบบนี้นะ ยี่ห้อก็คือ The Cambridge Satchel Company หน้าร้านมีแต่ที่ Cambridge แต่ว่าที่อื่นไม่มีช็อป ถ้าเกิดจะซื้อก็ซื้อออนไลน์เอา ก็เข้าไปในเว็บไซต์ของมันนะนี่ก็คือสองใบ ขนาดไม่ใหญ่มาก แบรนด์นี้ถ้าจะซื้อในเว็บไซต์ปกติใช้ Student ลดได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไปกดเอาโค้ดในเว็บไซต์หรือว่าแอปพลิเคชันของ My Unidays แต่ถ้าไม่ได้เป็นนักเรียน อตอนกดเข้าไปครั้งแรกมันก็จะให้เราใส่อีเมลเพื่อ Subscribe แล้วเราก็จะได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ มา เพราะฉะนั้นยังไงก็คือได้ส่วนลดนั่นแหละ แล้วพอเราซื้อครั้งแรกมันก็จะให้โค้ดในการลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครั้งที่สองกลับมา ก็สามารถเอาให้เพื่อนหรือว่าเอาไว้ซื้อเองก็ได้ ทีนี้ดูใบไหนก่อนดูใบใบนี้แล้วกัน อันนี้เป็นใบที่จะเอา ส่วนอันเนี้ยซื้อมาเพราะว่าเพื่อให้มันส่งฟรี ร้านเนี่ยจริงๆแล้วจะส่งฟรีถ้าเกินหนึ่งร้อยปอนด์ แต่ว่าถ้าไม่ถึงจะต้องเสียค่าส่ง หกจุดเก้าเก้า ปอนด์ ตามปกติแล้วร้านที่อังกฤษอ่ะจะฟรี return ก็คือเขาจะให้บาร์โค้ดมาในกล่อง เราก็เอาใส่แพ็กเกจเดิม แปะบาร์โค้ดแล้วส่งไปรษณีย์คืนได้ฟรี เราก็ไม่ต้องเสียค่าส่งไปรษณีย์ แต่ร้านเนี่ยมันไม่มีบาร์โค้ดอันนั้นมา เพราะฉะนั้นถ้าเราจะส่งคืนอ่ะเราต้องเสียค่าส่งเอง ยกเว้นกรณีที่สินค้ามันพัง อันนั้นเขาถึงจะเสียค่าส่งให้เรา ดูอันนี้ก่อน อันนี้ชื่อรุ่นว่า Poppy แต่ว่าอันนี้เป็นไซส์มินิ สีนี้เป็นสีคอลเลกชันสปริงนะ ออกใหม่ บอกว่าเป็นสี rose pink แบบ matte ก็คือหนังจะด้าน ทาดา น้องเป็นใบเล็กๆ น่ารักเอาไว้แบบไปจ่ายตลาด ขนาดประมาณนี้ เออมันเป็นกระเป๋าหนังธรรมดานี่แหละ แต่ว่าทำมาจากหนังแท้นะ ที่ชอบก็เพราะมันเป็นหนังจริงๆ เราใช้กระเป๋าพวกหนังพาเทนอะไรเงี้ยมันจะเสีย ถ้าเกิดว่าผ่านไปนานๆหรือพวกหนังเทียมอะไรเงี้ยมันไม่ใช้มัน ห้าหก ปีมันก็จะพัง มาพร้อมกับสาย strap แบบนี้ซึ่งถอดเข้าออกได้ สมมติว่าวันไหนอยากเป็นคุณนายก็ไม่ต้องใช้ ก็ถือแค่นี้อะไหล่ทองนะคะ แล้วก็อันนี้ขนาดด้านข้างดูด้านข้าง ถ้าจะคืนก็อย่าเพิ่งเอาอันนี้ออก สีชมพูน่ารัก สายมันปรับสายได้ เพราะฉะนั้นก็ไม่มีความจำเป็นต้องสะพายให้ดู เพราะว่ามันก็ได้กับทุกส่วนสูง ข้างในจะเป็น ช่อง โล่งๆ ใส่ของได้ไม่มากแต่ว่ามันก็ได้แหละ ได้จริงจังเลยแหละ ดีกว่าพวกกระเป๋ามินิหลายใบ อันนี้โทรศัพท์เป็นรุ่น plus ใส่ได้ ถ้าจะเอาเกมไปเล่นด้วยเข้าไม่ได้ ถือไปต่างหาก กระเป๋าตังค์คิดว่าใส่พวกกระเป๋าตังค์ไซส์กลางได้ แต่ว่าใช้เป็น card holder ไปอะไรแบบนี้ก็เหลือที่เยอะแยะ เพราะฉะนั้นถือว่า practical ใช้ได้จริงเหมาะกับสะพายในวันพักผ่อน ที่ชอบคือสีนะเรายังไม่เคยมีรุ่นนี้ ทีนี้มาดูอีกใบ อันนี้ชื่อว่า Tiny Satchel คำว่า Satchel แปลว่ากระเป๋าที่มันเป็นทรงกระเป๋านักเรียนแบบเนี้ย แต่อันนี้เป็น tiny ก็คือเล็ก อันนี้ไซส์เล็กที่สุด เรามีไซส์ที่เป็น mini magnetic ซึ่งทีแรกเราสั่งไซส์นั้นมา แต่ว่าเราเราคืนไปละ เพราะเราอยากได้ไอรุ่น Poppy มากกว่า ถ้าเป็น magnetic ตรงนี้จะเป็นแม่เหล็กต๊อบแท็บ ถ้าเป็นรุ่น tiny ตรงนี้มันจะเป็นรูอย่างนี้ต้องแหก ตายแล้วแล้วถ้าแหกมันจะเป็นอะไรไหมเนี่ย แกะออกแล้ว มือแทบแหก แกะยากมาก เล็กจัง สายตัวนี้เอาออกไม่ได้ เป็นสายที่ติดเลย มันใส่อะไรได้เนี่ย มันเล็กขนาดนี้เนี่ย มือถือฉันก็ไม่น่าจะเข้าได้นะ ถ้ามือถือไม่ได้นี่จบเลยนะ เข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้
เดี๋ยวขอลองของพี่แก๊งที่เป็น iPhone ไม่ plus โทรศัพท์ธรรมดา ลงไปได้แบบแบบข่มขืนอะยัดเยียดเล็กน้อย ถ้าจะใช้ก็ต้องเอาโทรศัพท์ใส่ กระเป๋ากางเกง เดือดร้อนชีวิตอีกแล้ว อ่า เดี๋ยวเราเทียบให้ดูกับ ตัว mini satchel รุ่นก่อน อันนี้มัน tiny เนาะ มันเล็กที่สุด ตัวนี้คือรุ่น mini satchel ธรรมดา เป็น magnetic เปาะแปะ ซึ่งใช้ง่ายกว่าเยอะมากๆ โอ้ นี่ฉันใช้ไปตั้งนานแล้วโดยไม่ได้เอาพลาสติกอันนี้ออกเลย อันนี้ก็เล็กเหมือนกัน แต่อันเนี้ยยังใส่โทรศัพท์ได้ สบายๆ นี่เราเอาสายไว้ข้างใน แต่ถ้าเทียบกับอันนี้ให้ดูความแตกต่าง ตัวนี้ในราคาหน้าเว็บอยู่ที่ หกสิบ ปอนด์ ถือว่าไม่แพงมาก ส่วนตัว Poppy ราคา หนึ่งร้อย แต่ว่าเราได้ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่ายังรู้สึกว่าแพงไป เว็บเนี้ยมันชอบลดอยู่เวลาแบบเปลี่ยนคอลเลกชันหมด season อะไรเงี้ยมันก็จะลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เงี้ย ก็รอดูอีกทีก็ได้ สำหรับคนที่อยู่ไทย อันเนี้ยมันส่งไปที่ไทย เพราะเราเคยซื้อตอนที่เราอยู่ไทย ก็คือเข้ามาที่หน้าเว็บมาแล้วก็สั่งให้ส่งไปเมืองไทยเลย แต่เสียภาษีนะ ตอนนั้นเราโดนภาษีศุลกากรประมาณ เก้าร้อย ฉันก็ไปบวกแล้วกันว่ากระเป๋าเท่าไหร่ก็บวกไปอีกพันหนึ่ง ซึ่งถือว่าไม่เยอะนะ เพราะว่าพอบวกเสร็จแล้วมันก็จะราคาพอๆกับที่ที่พารากอนเอาไปขายอะ่ะ จะไปซื้อที่ห้างก็ได้แหละ ไม่ต้องสั่งที่เว็บก็ได้ แต่ว่าพวกสีใหม่ๆ บางทีเมืองไทยก็ไม่ได้เอาเข้า แล้วชอบยี่ห้อนี้เพราะว่าจริงๆแล้วกระเป๋าหนังเมืองไทยก็คุณภาพดี แต่สิ่งที่บ้านเราทำไม่ได้ก็คือการย้อมสี เพราะฉะนั้นสีอันนี้มันน่ารักกว่า ก็เป็นการรีวิวกุ๊กกิ๊กแต่เพียงเท่านี้ น้องคนนี้จะอยู่กับเราต่อไปดีไหมเนี่ย ใช้ยากใช้เย็นแถมใส่โทรศัพท์ก็ไม่ได้ อ่ะ ก็ ขอให้ shopping อย่างสนุกสนานพบกันในโอกาสต่อไปค่ะ